<laughs> เรามากินด้วยกัน ชิมก่อน มา เด้อข้าวมันไก่ เอกชัย83/1เนี่ยน้ำจิ้ม เราทดสอบให้ดูว่ามันจะแซ่บหรือเปล่า ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ต้ม น้ำซุปด้วย ผ่าน โอเคผ่านอยู่นะ อร่อยอยู่พี่เขา เปิดขายใหม่นะครับพี่เขาเปิด ขายรวมกันกับก๋วยเตี๋ยวกับร้านอาหารตามสั่งเนี่ยขายอยู่ด้วยกันนะ เป็นเมนูแบบ ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มนะครับผม นะอร่อย ชิมแล้วนะผ่านอร่อยใครสนใจก็มากินได้นะครับ ที่เอกชัย83/1นะ เข้ามาประมาณ50 เมตรจะอยู่ด้านขวามือซอยแรกเลยนะครับ นะ ก็ย่อมอร่อย